จีนลดพันธบัตรดอลลาร์สั่นสะเทือนทองคำ all time high อีกครั้ง ผมวิทย์นะครับจาก FX Society มาอัปเดตข่าวสาร จีนเดินเกมเขย่าตลาดการเงินโลกอีกครั้ง ลดการถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐลงเหลือต่ำสุดในรอบ 16 ปี เหลือเพียง 730 พันล้านดอลลาร์จากเดิมเคยพุ่งแตะเกินล้านล้านนั่นเอง นักวิเคราะห์ชี้นี่คือยุทธศาสตร์ลดความเสี่ยงและลดดอลลาร์ของจีน เพราะไม่อยากฝากอนาคตไว้กับค่าเงินสหรัฐเพียงอย่างเดียว ปัจจัยที่กดดันก็คือเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมีความไม่แน่นอน และยังมีความตึงเครียดด้านการค้าระหว่าง 2 ประเทศ และการต้องกระจายทุนไปสินทรัพย์อื่นๆ เช่นทองคำยูโร นี่ไม่ใช่การขายครั้งเดียวแล้วจบ แต่เป็นการขายต่อเนื่องตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับคำถามคือถ้าจีนยังคงลดต่อเนื่องสหรัฐจะต้องขึ้นดอกเบี้ยเพื่อดึงผู้ซื้อพันธบัตรอีกหรือไม่ ค่าเงินดอลลาร์จะสั่นคลอนอีกไหม หรือนี่อาจเป็นหมากสำคัญบนกระดานการเงินโลก ที่ทั้งนักลงทุนและรัฐบาลทั่วโลกยังต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับ มาต่อที่ข่าวสารทองคำนะครับ ราคาทองคำกำลังสร้างประวัติศาสตร์ราคาพุ่งทะลุ 3,700 ดอลลาร์ต่อออนซ์ทำสถิติสูงสุดตลอดกาล all time high อีกครั้ง นักลงทุนทั่วโลกเนี่ยจับตาทำไมทองคำเนี่ยถึงแรงขนาดนี้ ปัจจัยแรกต้องมองว่าตลาดคาดว่าเฟดสหรัฐเนี่ยเตรียมลดดอกเบี้ยอีกหลายรอบ ซึ่งดอกเบี้ยลดเนี่ยเท่ากับว่าต้นทุนการถือทองที่ไม่จ่ายดอกเบี้ยถูกลง ทองคำก็คือน่าลงทุนขึ้นในทันที ปัจจัยที่ 2 คือดอลลาร์อ่อนค่าเมื่อค่าเงินสหรัฐอ่อนทองคำที่ซื้อขายเป็นดอลลาร์จึงถูก ลงสำหรับนักลงทุนทั่วโลก ซึ่ง demand เนี่ยพุ่งขึ้น ปัจจัยที่ 3 ก็คือความเสี่ยงเศรษฐกิจและภูมิรัฐศาสตร์ ด้านสงครามความตึงเครียดทางการค้า ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจโลกทำให้ทองคำเนี่ยกลายเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยที่คนแห่เข้าซื้อมากที่สุด และที่ไม่พูดถึงเลยไม่ได้ก็คือธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยกว้านซื้อทองคำเพื่อกระจายความเสี่ยงลดการพึ่งพาดอลลาร์ ทั้งหมดนี้รวมกันคือเชื้อไฟที่ผลักดันราคาทองคำให้พุ่งขึ้นแรงที่สุดในรอบหลายสิบปีคำถามคือ นี่คือจุดสูงสุดแล้วหรือยัง หรือจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของขาขึ้นใหม่อีกครั้งกันแน่ รอติดตามกันต่อในคลิปหน้านะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์และติดตามเอาไว้เพื่อไม่พลาดชมข่าวสำคัญที่ส่งผลกระทบนะครับผม